สวัสดีครับ วันนี้ ผมช่างปิงโมดิฟายนะครับ จะมารีวิวหางปลูกมันนะครับเนี่ย ใส่ได้กับรถ ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น27แรง34แรง36แรง47 40 52หรือจะเป็นฟอร์ด สั่งทำได้ครับผมนี่ครับ ดูงานครับดูงาน แข็งแรงทนทานครับผม ดู รอยเชื่อมครับรอยเชื่อม เนียนครับเนียน อันนี้ เป็นรุ่น40แรงนะครับ เขามาสั่งทำไว้นะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็น แผ่นซิงค์นะครับ กันสนิมครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น ฝาพับนะครับเป็นบาน มีโซ่ดึงนะครับ ตัวนี้ถอดออกได้ครับผมถอดออกได้ จะมีน็อตล็อกตรงนี้ครับ เวลาออกก็เอาน็อตคลายออกนะครับ นี่ รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม ปกติตัวนี้จะไม่ใช่บานพับนะครับ จะสุดอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ความกว้างอยู่ที่180ครับ ถ้ารวมบานพับก็ข้างละ30เซนนะครับ นี่ ความสูงความสูง80นะครับ ความสูงจากพื้นนะครับ180จากนี่ นะครับมานี่71นะครับ นี่ครับรุ่นใหม่ครับผม นี่ครับความสามารถพิเศษคือ เราสามารถพับตรงนี้ขึ้น นะครับ ผมจะเจาะรูไว้ให้ล็อก นี่ครับไว้ล็อก อันนี้ก็ล็อกได้นะครับ จะเป็นกระบะ เป็นคอกนะครับ ไว้ใส่ของได้หลายอย่างนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เราก็ทำรูไว้ให้เสียบ สำหรับทำร่มนะครับผม เวลา เราไปเสียบมันก็ ทำร่มใส่นะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับผม นี่ครับผม ตรงนี้ก็เป็น ตะแกรงนะครับผม ตะแกรงไว้สำหรับมองดูครับสำหรับคนขับมองดู ว่ามันหมดหรือยัง ตรงนี้ก็จะ วาง นะครับ วางมันนะครับ นี่ครับเวลาทำความสะอาดก็ ง่ายครับผม แต่ผมจะมี2รุ่นนะครับผมแต่อีกรุ่นหนึ่งยังไม่ทำนะครับนี่ครับเหล็ก เตรียมมาแล้วนะครับ อีกรุ่นต่อไปตรงนี้จะเป็นตะแกรงด้วยนะครับ นี่ เวลาทำงานจะได้ไม่ร้อนนะครับ ให้ลมมันผ่านได้นะครับ นี่ครับผม สั่งได้ครับขนาดเท่าไหร่ รถไถรุ่นไหน ชอบเล็กชอบใหญ่สั่งได้หมดครับผม ราคาเบาๆครับตัวนี้จะอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับผม สำหรับตัวนี้ 6,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงครับราคานี้คุ้มๆเลยครับ ได้ใหญ่ด้วยครับ ตรงนี้ลึก จากนี่มาท้ายนี้130นะครับผม นี่ครับใหญ่แน่นอนครับผม ครับ ชมรอบๆผม นี่ครับงาน นี่ครับ ใครสนใจก็ทักมาทางเพจได้เลยครับผม อู่ช่างปิง โมดิฟายนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม